และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ เป็น host ในการต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเฉลิมฉลอง New Holland ครบรอบ 130 ปีครับ นับตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1895 จวบจนถึงปัจจุบัน New Holland ได้นำเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ มอบเข้าสู่เครื่องจักรกลการเกษตร เพื่อพัฒนาและ เพิ่มคุณภาพในการผลิตผลและประสิทธิภาพให้แก่เกษตรกรชาวไทยอย่างต่อเนื่อง วันนี้เป็นวันดี และมีเกียรติอย่างยิ่งที่จะได้เปิดตัวนะครับรถแทรกเตอร์ New Holland รุ่นพิเศษ Limited Edition TT 3.50 ความพิเศษอย่างที่ MC ได้แจ้งกล่าวไปแล้ว คือนอกจากว่ารถจะมีความแข็งแกร่ง แข็งแรง ประหยัดน้ำมันและบำรุงรักษาง่าย ในความพิเศษตรงนี้ทาง New Holland เนี่ยได้ออกแบบ